คือน่ะ
นี่ตัวนี้ขับดี
ทำไมเขาต้องบีบแตรล่ะแม่
เขาทักทายกันไงพวกรถบรรทุก
ตัวนี้สามร้อยหก ตัวนี้ก็สามร้อยหกตัวนี้
เขาทักทายกันกันว่า กันพวกรถมั่วนั่นเด้ หาว่าบีบแตรหยังรถแต่เขาบีบเทียนมาไว้เตือนคน
อันนี้ฮีโน่
มันละเว้นว่าแต่บีบบ่ได้
ไอ้ตัวนี้ร้อยเก้าสิบ ฮีโน่กันนะร้อยเก้าสิบ
อืม
นี่รถตอนนั้นตัวนี้นั่น
อืม
นี่นั่นนั้นตัวนั้นนั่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 น
ไปแล้วเว้ยเอาคือว่าอยู่บ้านไผวะ
เอาคือมาถึงนี่วะ
<laughs> เออ คือว่าอยู่อันแถวบางปะหันมา
รถตอนนั้นมึงตัวนั้นไปเมื่อกี้นี่อีซูซุ
อืมบางปะหันแล้วว่า อีกไม่กี่กิโลถึง บางปะหันหกโล ป่าโมงสิบหกเก้าโล
จะไปอะไรป่าโมก
สุพรรณบุรีห้าสิบแปดโล สุพรรณนั่งอยู่นี่เด้อ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย นี่ อ้วน
ย่อยอีกแล้วฝนฉัน ยังตาม นี่มาล่ำกำกาย ตามมาลำกำกาย
มีรถนอก
นอกยังกะจ้าง
ซูซูกิ
ย้อยอีกแล้วย้อยย้อย ย้อยย้อยย้อยนครหลวง
เราไปไปนครหลวงเราไปบางปะหัน หวานเจี๊ยบ
ไม่มีขับให้นั่งสบายสบายเหมือนคนอื่น
บ้าคนเมาไงขับรถมึงก็บ้าแล้ว มึงไม่เมามึงก็ขับไปสิ
ต่อไป สิแซงกินก่อนเลยล่ะต่อไป จะได้ไม่ต้องมานั่งขับ ขับรถเป็นก็ไม่ดี เจ้าของรถต้องนั่งสบายว่าแม่นให้เจ้าของรถมานั่ง
นี่ไงเจ้าของรถนั่งสบาย
เฮ้ยเอา
หวานเจี๊ยบ
ใบมากางติล่ะ
มันยังไม่มืด
แต่ปานนั้นมาแต่มืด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 
โอ้ยไม่เกินทุ่มหรอกอะถึงบ้านแล้วนี่ห้าโมงเอง
เนี่ยเห็นไหม ทั้งฝนตกทั้งสิมืดไปหนา แทนที่ผู้ชายมันต้องเสียสละขับรถให้แม่หญิงนั่ง
เขาเมาเขาห้ามขับ
แล้ว กินเพื่อ หรือลำไส้มันบ่เต็ม
เราเมาครับ
โอ้สกูตเตอร์เปียก
โอ้
สกูตเตอร์เปียกน้ำ
มีตังค์กี่บาทนะ
ไม่มี หมด
ไม่มีแล้วกูจะมีเงินเติมน้ำมันพรุ่งนี้เหรอ
ให้ข้าวหอมมันไอ้นี่ ให้ข้าวหอมไปซื้อไอ้นี่ก็เลย นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งห้าโมงเองไม่ถึงทุ่มหรอกถึงบ้าน
ไม่คิดว่าในกรุงเทพรถจะติดเนาะโฉม
ไม่ดี
รถมันชอบ
ไอ้ที่จังไรไอ้โรงงานนี่ก็ใหญ่ชิบหาย ดูดิ